พาไปดูเหตุการณ์นี้นิดหนึ่งครับเป็นพระลูกวัดวัดสบกเขียวครับวัดแห่งนี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครนายกปรากฏว่าพระรูปนี้เนี่ยนะครับ มีอาการคลุ้มคลั่งทำลายข้าวของภายในวัดเสียหายชาวบ้านต้องมาช่วยกันล็อกตัวบรรยากาศการควบคุมตัวการล็อกตัวเนี่ยชุลมุนวุ่นวายทีเดียวบรรยากาศเป็นยังไงติดตามพร้อมกันครับ
เอามีดออกเอามีดออก
เนี่ยครับคุณผู้ชมคิดว่าอาการคลุ้มคลั่งของพระรูปนี้คลุ้มคลั่งขนาดไหน ต้องใช้ชายฉกรรจ์ถึงสามคนเข้ามาช่วยกันล็อกตัวครับพระรูปนี้คือพระประเสริฐอายุห้าสิบสองปี อยู่ๆเนี่ยก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาครับแล้วก็ใช้มีด ทำลายทรัพย์สินภายในวัดสบกเขียวหมู่ที่หกตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองนครนายกครับแล้วก็เดินไปมาท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับทำให้พระในวัดแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยต่างหวาดกลัว จนต้องแจ้งตำรวจมาควบคุมตัวแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลกัน ขณะที่ลูกชายของพระประเสริฐเนี่ยบอกว่าหลวงพ่อมีอาการทางจิตเวชครับ
ค่ะ
มีอาการป่วยแบบนี้มาตั้งแต่ตนเองเนี่ยจำความได้แล้วครับผ่านมาเนี่ยก็เป็นสิบปีซึ่งตอนที่มีคนโทรศัพท์ไปตามก็รีบเข้ามาพูดคุยพยายามพูดคุยพยายามเจรจาแต่ปรากฏว่าหลวงพ่อเนี่ยจำเขาไม่ได้ฮะ
อืม
จำลูกชายไม่ได้ก็เลยไม่ฟังสุดท้ายก็ต้องล่าถอยออกมาครับ
เป็นบ้า
เป็นจิตเวชเหรอครับเขาเคยมีอาการแบบนี้ไหมพี่
ใช่ มีครับเคยมี
อืมแกบวชมานานยังครับ
ผมก็ไม่แน่ใจ ก็น่าจะนานอยู่
อ๋อ อ๋อคือเป็นเราเป็นลูกชายใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแล้ววันนี้เขามีพฤติการยังไงบ้างครับพี่เขาทำร้ายใครไหม
ผมเพิ่งเพิ่งมาครับผมไม่รู้ว่าผมทำงานอยู่ที่นึงเขาโทรไปตามมา
อืม มีอาการแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วพอพอคุยกับพ่อเขารู้เรื่องไหม
เขาจำไม่ได้เมื่อกี้ยืนอยู่เขาก็ลูกใครมึงเป็นใครอะไรอย่างงี้
อืม อ๋อเขาจำเราไม่ได้
ใช่
อืมแกป่วยมานานยังครับที่เราทราบ
ตั้งแต่ผมจำจำได้รู้ว่าเขาเป็นพ่อก็นานแล้วครับ
นานแล้วเป็นสิบปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
พยายามเข้าไปพูดคุยแต่ก็ หลวงพ่อจำไม่ได้
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าช่วยอะไรไม่ได้เลยนะฮะก็ต้องช่วยกันล็อกตัวอย่างเดียวขณะที่ท่านนี้คือพระสุริยาเป็นพระลูกวัดสบกเขียวเช่นเดียวกันเป็นพระผู้ที่เห็นเหตุการณ์ครับท่านเล่าว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยท่านอยู่หน้าห้องน้ำกำลังจะส่งน้ำครับแล้วก็เห็นพระประเสริฐเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวก็เลยหนีเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ
อืม
พระท่านบอกว่าตั้งแต่บวชที่นี่มาเนี่ยเคยเห็นพระประเสริฐมีอาการแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยก็พากันไปส่งโรงพยาบาลก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจนสุดท้ายอาการดีขึ้นครับ พออาการดีขึ้นก็กลับมาบวชอีกครั้งและบวชได้เพียงสี่พรรษา ก็ก่อเหตุอีกครับทั้งที่ไปพบจิตเวชไปพบคุณหมอไปพบแพทย์เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่อาการคลุ้มคลั่งนี้ยังอยู่ไม่แน่ใจว่าเรื่องของการขาดยาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะฮะต้องตรวจสอบดูหน่อยขณะที่ทางญาติแล้วก็ลูกชายของพระประเสริฐก็ได้ตามไปที่สถานีตำรวจนะครับไปขอนำตัวพระประเสริฐเนี่ยไปเข้ารับการรักษาอาการทางจิตนะครับก็ทางครอบครัวทางญาติบอกว่าต้องเข้ารับการรักษาอย่างจริงจังและทีนี้เนื่องจากถ้าหากปล่อยไว้เนี่ยอาจจะไปก่อเหตุที่รุนแรงกว่านี้ก็ได้นะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกนะครับ